สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เก็บตกจาก Nation ภาคเที่ยงนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ อยู่กับคุณณภัทรธีรดิษฐากุลนะคะ
ครับ
ดิฉันธนวรรณปัณฑโชติค่ะ ค่ะ นอกจากภารกิจของนายกรัฐมนตรีจัดรายการวันนี้แล้วนะคะผู้ชมก็นายกเนี่ยเดินทางไปเปิดงานด้วยนะคะ งานที่ว่าเนี่ยเป็นงานต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันนะคะ ซึ่งจัดขึ้นที่ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะโซน บี นี่เลยค่ะคุณผู้ชมที่เห็นบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็มีพิธีเปิดตู้รับเรื่องร้องเรียนการทุจริตคอร์รัปชันนะคะต่อต้านคอร์รัปชันเป็นจุดยืนของรัฐบาลที่จับมือร่วมกับภาคเอกชน แล้วเปิดตู้แบบนี้ก็หมายความว่าหลังจากนี้ไปจะรับฟังความคิดเห็นของทุกๆคนที่อยากจะนำเสนอนะคะเมื่อพบการทุจริตคอร์รัปชันสามารถที่จะร้องเรียนเข้ามาได้เพื่อที่จะเป็นกุญแจในการที่นำไปสู่การต่อต้านอย่างแท้จริงนะ ถ้าหากว่าพบก็จะมีการสอบสวนดำเนินคดีทันทีนะคะ
ครับ
นอกจากนี้นายกได้มีการลงนามประกาศเจตนารมณ์การต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันบนกำแพงยุค บนกำแพงหยุดคอร์รัปชันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรกันค่ะ
อย่างถ้าเราจบด้วยการปราบปรามเนี่ยมันก็จะไม่มีทางออกนะคะจริงๆเราต้องจบด้วยการที่ทุกคนต้องสมัครใจ การที่เกิดจากใจที่ร่วมกันอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าในเราไม่สามารถที่จะใช้มาตรการในการตรวจจับ แล้วเป็นการป้องกันปัญหาเราต้องเริ่มตั้งแต่ป้องกันครั้งแรกว่าเราจะต้องสร้างจิตสำนึกแล้วก็ให้ทุกคนร่วมมือจากใจมากกว่าเพราะว่าวันนี้ประชากรก็มีเยอะเราไม่สามารถที่จะบอกว่าใช้กฎระเบียบต่างๆมาขีดได้เพราะว่าบางครั้งคนก็เห็นกฎระเบียบก็อาศัยช่องว่างนี้นะคะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยเรากำลังย้อนถอยไปทำในเรื่องของเรียกว่าขบวนการในการสร้างจิตสำนึกการมีส่วนร่วมแล้วก็เห็นความสำคัญว่าการหยุดคอร์รัปชันเนี่ยก็คือการที่จะทำให้ประเทศเราเนี่ยได้รับความเชื่อมั่นจากนานาประเทศเพราะว่าบางครั้งที่เขามาลงทุนเขาก็จะมองในปัญหาตรงนี้
ในการอภิปรายงบประมาณฝ่ายค้านก็ยังมาโจมตีเรื่องของการทุจริตเรื่องงบประมาณว่ามีการหักค่าหัวคิวตรงนี้รัฐบาลจะดูแลยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ถ้าถ้าฝ่ายค้านมีหลักฐานรัฐบาลก็ยินดีค่ะก็มีใครส่งมาเราก็ส่งเข้าเรื่องทางเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีอยู่แล้วนะคะแต่วันนี้เองเราก็ต้องต้องติดตามค่ะก็ถือว่าเป็นกระบวนการที่ดีที่ฝ่ายค้านเองก็ร่วมกันในการตรวจสอบนะคะก็เป็นกลไกของระบอบประชาธิปไตยที่จะให้ตรวจสอบรัฐบาลก็พร้อมค่ะนะคะตรงไหนที่เราชี้แจงได้เกิดความเข้าใจแต่ก็ต้องขอในเรื่องข้อมูลหรือหลักฐานต่างๆเราจะได้ทำงานได้นะคะค่ะ
ยืนยันได้ไหมคะว่าจะไม่มีการหักหัวคิวกำชับไม่ไม่ให้มีการหักค่าหัวคิว
โอ้ยืนยันค่ะเราไม่ต้องการอยู่แล้วค่ะถ้าทราบเมื่อไหร่ก็ดำเนินดำเนินตามหน้าที่ได้ได้แน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงค่ะนะคะ
ท่านนายกค่ะปัญหาทุจริตได้รับ ด้านซ้ายที่ลุกป่าหรือยังอะคะที่ปปท
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอคะ
ต้องถามรอได้เลยค่ะยังไม่
ครับนี่ก็เป็นเสียงของนายกที่พูดถึงเรื่องนี้
หมดเวลาของเก็บตกจาก Nation พักเที่ยงแล้วนะคะ ช่วงนี้คุณณภัทรดิฉันธนวัฒน์และทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ